สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือ tarot card เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ tarot card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีพฤษภ Taurus ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไพ่ที่ได้ สองเหรียญ ราชาถือดาบ หกถ้วย The Fool The Empress ห้าดาบ เด็กถือเหรียญ เก้าเหรียญ Strength แปดเหรียญ ช่วงนี้ค่อนข้างจะเป็นช่วงฝืดเคือง อาจจะเศรษฐกิจค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดี หรืออาจจะมีค่าครองชีพที่สูงขึ้น หรืออาจถ้าเรียนอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามีค่าเทอมค่าหน่วยกิตค่ากิจกรรมที่ค่อนข้างจะต้อง จ่ายเยอะ จ่ายสูงมากยิ่งขึ้น ถ้าอยู่ในวัยของการทำงานก็อาจจะเป็นไปได้ว่า รายได้ค่อนข้างที่จะไม่ทันต่อค่าครองชีพที่มันสูงขึ้นหรือเศรษฐกิจที่เป็นช่วงขาลง ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะต้อง เอ่อ ทำอะไรก็ จะต้องประหยัดมัธยัสถ์หรือพยายามไม่ค่อยจ่ายออก ใช้ตามที่มีหรือใช้ชีวิตตามสมถะหรืออาจจะเป็นตามความพอเพียง การเรียนการศึกษา ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะมีเรื่องจุกจิกเข้ามาให้วุ่นวาย อาจจะไม่ได้เตรียมตัวเตรียมการหรือวางแผนอะไร อาจจะต้องรีบทำ แล้วก็จะต้องทำโดยที่ไม่ต้องให้มีต้นทุนหรือมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น อาจจะลุยๆไปก่อน ทำๆไปก่อน เจอเจอปัญหาอะไรก็ค่อยๆแก้ ถ้าแก้ไม่ได้ก็ค่อยๆเก็บเอาไว้แล้วตามแก้ทีหลัง บางทีก็อาจจะมีปัญหากับ เอ่อ เพื่อนสนิท หรือรุ่นน้องที่สนิทก็ได้ อาจจะแบบว่า ไม่ค่อยถูกอกถูกใจกัน อาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง อาจจะทำกิจกรรมร่วมกัน หรืออาจจะมีอะไรที่ทำร่วมกันแล้วค่อนข้างจะมีปากมีเสียงหรือขัดแย้งกัน ก็อาจจะมีแบบว่า ยอมบ้างไม่ยอมบ้าง สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้องและจะเรียนหรือศึกษาอยู่ณปัจจุบันและจะเลือกเรียนหรือศึกษาในอนาคต เทคโนโลยี สารสนเทศ เทคโนโลยีสารสนเทศ ระบบสารสนเทศ สารสนเทศ ไอที วิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ สถาปัตยกรรมศาสตร์ ศิลปกรรมศาสตร์ นิเทศศาสตร์ วารสารศาสตร์ การเงิน การบัญชี การบริหารธุรกิจและการบัญชี มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ การงาน อาชีพ งานก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่อาจจะไม่มีการวางแผน ไม่มีแบบแปลน ไม่มีขั้นตอน ไม่มีกระบวนการ ไม่มีวิธีการที่มันฟิกหรือตายตัว อาจจะต้องคิดเองทำเองหรือลุยเอง เจอเจอปัญหาก็ต้องแก้เอง ไม่ว่าจะเป็นหน้างานหรือทำไปแล้วเกิดปัญหาก็ต้องตามไปแก้ไข บางอย่างก็อาจจะเป็นอะไรที่แก้ไม่ได้ก็อาจจะต้องค่อยๆแก้ทีละเปาะกันไปหรือค่อยๆตามแก้ทีละนิดทีละหน่อย ส่วนใหญ่แล้วอาจจะทำอะไรก็ ค่อนข้างจะดูเหมือนใจร้อนวู่วาม แต่อาจจะเป็นไปได้ว่างานนั้นอาจจะเร่งด่วน หรืออาจจะเป็นงานที่ค่อนข้างไม่มีแหล่งอ้างอิงหรือคู่มือ หรืออะไรที่จะมาเป็นตัวช่วยได้ การงานอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะทำอยู่ณปัจจุบันและจะเลือกทำในอนาคต นักสำรวจทรัพยากร เอ่อ นักวิทยาศาสตร์ที่ทำเกี่ยวกับการแก้ไข พวกระบบน้ำเสีย ระบบนิเวศ ระบบอากาศที่เสีย หรืออาจจะเป็น เอ่อ นักให้คำปรึกษาที่ปรึกษา หรือระดับผู้บริหารที่ อาจจะแบบว่าแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง หรืออาจจะเป็น นักการเงิน นักบัญชี หรืออาจจะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในออฟฟิศ แต่ว่าเป็นเกี่ยวกับ เอ่อ งานทั่วไป การจัดการงานทั่วไป หรือประสานงานทั่วไป หรืออาจจะเป็น นักเขียนโปรแกรม นักแก้โปรแกรม หรืออาจจะเป็นแอดมิน หรืออาจจะเป็นคนที่คอยตอบคำถามใน เรื่องของการ เอ่อ ติดต่อประสานงานหรือลูกค้า หรืออาจจะ เอ่อ ตอบแชทออนไลน์ หรืออาจจะเป็น เอ่อ นักติดต่อการขาย การเงิน เงินรายได้รายรับส่วนใหญ่ก็จะได้รับแบบประจำเป็นเงินประจำเป็นรายได้ประจำ ก็ค่อนข้างจะเพียงพอกับการใช้จ่าย แต่ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกบ้าง หรืออาจจะมีของที่แบบว่าคิดเอาไว้ แล้วก็อาจจะแบบหวังเอาไว้ว่าจะต้องซื้อหรืออยากได้ก็ค่อนข้างที่จะคิดเอาไว้นานแล้ว แต่ก็อาจจะแบบ เอ่อ แบ่งรับแบ่งสู้ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดี อาจจะแบบซื้อมาทีละนิดขยักขย่อนก็ได้ ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยมีเงินเก็บ ไม่มีเงินเหลือ จะต้องมีการวางแผนการใช้จ่ายวางแผนการเก็บเงินเอาไว้บ้าง ทางที่ดีก็ควรจะหารายได้เสริมหรือหางานพิเศษเพิ่มเติม ในส่วนของโชคลาภไม่มีโชคจากการเสี่ยง ไม่มีโชคจากการลงทุน ไม่ควรจะเสี่ยงโชค ไม่ควรจะลงทุน ส่วนใหญ่เงินที่หามาก็คือจะต้องประกอบสัมมาอาชีพเท่านั้น สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องบางเรื่องที่ค่อนข้างจะ เอ่อ เก็บไปเครียด เก็บไปคิดมาก หรืออาจจะมีปัญหาคาราคาซังอะไรบางอย่างที่ยังแก้ไม่ได้ ก็อาจจะทำให้เกิดความเครียดสะสมได้ อาจจะนอนหลับไม่สนิท หรืออาจเกิดการละเมอ หรืออาจจะบางทีมีเผลอหลุดพูดกับตัวเอง หรือดูเหมือนบ่นกับตัวเอง อาจจะทำให้คนที่อยู่รอบข้าง หรือบุคคลภายนอกจะมองดูว่าเราไม่ค่อยสมประกอบ หรืออาจจะมีอาการทางจิตก็ได้ เอ่อ ทางที่ดีควรจะต้องมีการตั้งสติให้ดี แล้วก็หาโอกาสผ่อนคลาย ออกกำลังกาย หรือไปทำอะไรที่ทำให้สุขภาพจิตดี สุขภาพกายก็จะได้ดีตามไปด้วย ในส่วนของอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุในการเดินทาง ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรักคนโสด อาจจะยังไม่ได้พบเจอเจอใคร ถ้าเจอก็น่าจะเจอเพื่อนเก่า หรือรุ่นน้อง เอ่อ ที่แบบ เอ่อ เรียนจบกันมานานแล้ว หรืออาจจะเป็นรุ่นน้องในสมัยวัยประถมมัธยม หรืออาจจะเป็น เอ่อ เพื่อนร่วมงานที่เป็นรุ่นน้องที่เคยร่วมงานกันมาก่อนก็ได้ อาจจะแบบว่าเคยมีปัญหากัน แต่ว่าตอนนี้ก็คือก็ยังมีความตะขิดตะขวงใจที่จะคุยกัน หรือจะเจอเจอกัน หรือจะพูดคุยหรือทำอะไรร่วมกัน ก็คืออาจจะมีแบบตะขิดตะขวงใจเล็กๆน้อยๆบ้าง ก็ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไร เพียงแต่ว่าไม่อยากจะคุยหรือไม่อยากจะคบหาเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ยังเป็นคนโสดอยู่ เพราะว่ายังไม่มีโอกาสได้เจอเจอสังคมใหม่ๆ หรือเจอเจอคนใหม่ๆ ในส่วนของคนที่ไม่โสด อาจจะเป็นช่วงที่เตรียมตัวเก็บเงินเก็บทอง อาจจะแบบได้เงินมา ไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตาม อาจจะหาวิธีเก็บ เพราะว่าอาจจะเตรียมสร้างฐานะความมั่นคง ทั้งทางด้านครอบครัว หรือสร้างรากฐานของอนาคตกัน อีกอย่างหนึ่งก็อย่ามั่นใจในตัวเองกันมากเกินไปแบบว่า ไม่ง้อทะเลาะกันหรืออาจจะแบบว่าฉันมั่นใจว่าฉันดูแลตัวเองได้ก็ไม่ควร อาจจะต้องมีการถอยกันมาคนละก้าวบ้าง พูดคุยกัน แล้วก็ทำความเข้าใจกัน อีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าจะต้องมีการปรับตัวกันบ้าง ลดทิฐิ แล้วก็บางอย่างอาจจะมีบ้างที่เข้ากันไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้เปิดเผยออกมา ก็จะต้องดูกันยาวๆ แต่ก็ยังเข้าใจกันอยู่ในช่วงนี้